สวัสดีครับ ยุทธฟรีสไตล์ครับผม มาอีกแล้วครับ มาแล้วอีกแล้ววันนี้ มาในช่วงของพรกครับ พรกฉุกเฉินออกจากบ้านไม่ได้ สองทุ่ม วันนี้มาจะมาแนะนำเอ่อ เสื้อครับสำหรับเป็นเสื้อหน่วยงานต่างๆที่อยากได้ อยากได้แล้วไม่รู้ว่าจะจัดสั่งทำที่ไหน อ่า ยุทธฟรีสไตล์พามาดูครับที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่น ตัวนี้เป็นเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กนี้ก็คืออ่า เป็นเสื้อกั๊กหน่วยงาน ซึ่ง ลูกค้าได้สั่งมา วันนี้ก็เลยว่ามาแนะนำให้พี่น้อง ที่เป็นแฟนๆทาง YouTube ดูว่า มีอะไรยังไง ก็คือถ้าท่านสนใจเนี่ย ถ้าท่านก็สั่งผมได้ สั่งมาได้ที่ร้านได้เลย เอาแบบไหน อันนี้จะเป็นของเทศบาลตำบลวังหลวง สั่งมาประมาณห้าสิบตัว เขาก็จะมีเนี่ย ชื่อเขา โอ้นี่รองนายกด้วย <laughs> เจอรองนายกแล้ว ไม่รู้นายกอยู่ไหน ชื่อ ชื่อแล้วก็ตำแหน่ง ชื่อตำแหน่ง อันนี้ก็เป็นตาเทศบาลของเขา เทศบาลตำบลวังหลวง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอะแต่ผมก็ไม่เคยไปหรอก เขามาติดต่อที่ร้าน ก็ทำให้ นี่ สวยๆ เป็นตีนตุ๊กแกหมดเลยนะครับ นี่ ตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแก เราสามารถที่จะ เอาไปแปะกับเสื้อเราได้เลย ไม่ต้องไปเย็บ นี่ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แกะ แปะได้เลย ธงชาติ ตีนตุ๊กแกมีแล้ว แปะได้เลย เผื่อว่าวันวันโอกาสต่อไปจะได้ไปเปลี่ยนเป็น โลโก้อย่างอื่น ก็สามารถที่จะ สั่งได้ นี่เทศบาลข้างหลัง ข้างหลังเขาสั่งเล็กนะ สั่งเล็กก็ทำเล็กให้เขา แล้วแต่ครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งมาว่าจะเอาไซส์ขนาดไหน เดี๋ยวผมเอาข้างหลังให้ดู ถ้าอยากได้เล็กก็ทำให้ บางบางที่ก็อยากได้ใหญ่ ก็แล้วแต่ ตีนตุ๊กแกเราก็มีขนาด standard อยู่แล้ว ก็คือแล้วแต่ลูกค้า เอาง่ายๆว่าแล้วแต่ลูกค้าว่างั้นเถอะครับ สั่งมาได้เลย จะเอาแบบไหน แจ้งไว้นิดนึงว่าไม่มีเก็บปลายทางแค่นั้นแหละครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ ทักไลน์ ไอ ดี ไว้เลย เดี๋ยวผมจะลงให้ใน ท้ายคลิป ทักไลน์ ไอ ดี มาเลย ถ้าสนใจก็มัดจำให้ผมก่อนสักพันสองพันก็ได้ เดี๋ยวผมทำงานเสร็จผมก็จะถ่ายให้ดูแบบนี้แหละ แล้วค่อยโอนที่เหลือมา แล้วผมก็จะส่งส่งของให้ถึงที่ รับประกันครับ ที่ร้านยุทธอาร์มี่ขอนแก่นได้รับของแน่นอนของมีเยอะแยะเลย ช่วงนี้หนีภัยโควิดกักตัวไม่ไปไหน ของมีเยอะเต็มร้านไปหมดเลย อยากจะเปลี่ยนเป็นเงิน เนี่ยครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาให้ดูก่อน นี่ ธงชาติก็เป็นตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแกทั้งหมดนะครับ ตีนตุ๊กแกทั้งหมดเลย ตัวเสื้อก็สวย ผ้าเนื้อดี ก็ตามที่ผมเคยรีวิวให้ดูไปแล้ว แต่วันนี้มาแนะนำเอ่อนี่แหละ แนะนำเป็น เอ่อเสื้อของหน่วยงานที่เขาสั่งไว้ ชื่อเขาก็พร้อมตำแหน่งอะไร ลองดูนะครับ เผื่อมี อะไรเรียกใช้บริการได้ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่น โดยผมยุทธฟรีสไตล์พามาดูนะครับผม แก้เหงาแก้เครียดกันไปครับ ดูแลรักษาตัวเองให้ด้วยนะครับ แฟนๆ เอฟ ซี ทั้งหลาย ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ ห้ามออกจากบ้านว่ากันไป กักตัวดูแลให้ตัวเองให้รอดพ้นไปจากช่วงนี้นะครับผม คลิปนี้มาในช่วงโควิด เหงาเหงา โอเคครับ ลองดูเผื่อสนใจก็ลองสอบถามมา ทักทายสอบถามมาได้เลย ให้ดูเนื้องานชัดๆกัน นี่ สวยนะ สวยนะ หนังยางมัน นี่ สวยไหม สั่งมาได้เลย ไม่ได้ออกจากหนังยางเลยอาจจะดูไม่สวยนี่นี่ให้ดูชัดๆเลย เทศบาลตำบลวังหลวง โอเคนะครับ คลิปนี้ ลาไปเพียงแค่นี้นะครับผม ชอบกดติดตามกด Subscribe ให้ยุทธด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม ยุทธฟรีสไตล์ลาไปแล้วสวัสดีครับ